สำหรับเครื่องมือช่างต่างๆที่ผมมีใช้งานอยู่นะครับปัญหาหนึ่งที่มักจะเจอเจอบ่อยครั้งก็คือเรื่องสนิมนั่นเองนะครับมันก็จะมาเกาะที่ชิ้นงานต่างๆปกติแล้วการกำจัดสนิมเนี่ยก็อาจจะมีในหลากหลายรูปแบบนะครับอาจจะใช้เป็นกระดาษทรายในการขัดนะครับแต่ว่ามันก็จะทำให้ชิ้นงานเราสึกแล้วก็อาจจะเสียรูปทรงได้นะครับถ้าขัดบ่อยๆนะหรือเราจะใช้เป็นพวกน้ำยากำจัดสนิมโดยที่เอาเครื่องมือเราเนี่ยไปจุ่มแช่ไว้ก็เสียเวลานะครับและถ้าหากว่ายิ่งเครื่องมือเราชิ้นใหญ่ๆเนี่ยการที่จะไปจุ่มลงก็มีความยุ่งยากแล้วก็จะใช้น้ำยาเยอะด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวแนะนำวิธีการที่มันง่ายมากยิ่งขึ้น ก็คือใช้เป็นเจลกำจัดสนิมของ KERNIK นะครับ รหัสสินค้าตัวนี้จะเป็น KLC สามศูนย์ศูนย์ น้ำหนักสุทธิ สองร้อยห้าสิบ กรัม ราคาแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับเจลกำจัดสนิม KERNIK ตัวนี้นะครับก็เป็นสินค้าที่ได้รับการรับรองจากสำนักนวัตกรรมแห่งชาติใช้งานได้ปลอดภัยไม่มีสารพิษปราศจากสารก่อมะเร็งแล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวหนังไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าท่านไหนที่แพ้ง่ายๆก็แนะนำให้ใส่ถุงมือก่อนอย่างในกรณีของผมก็ขออนุญาตใส่ถุงมือนะครับแล้วก็อาจจะใช้แว่นตาร่วมด้วยนะครับสำหรับขั้นตอนในการใช้งานนี้ถือว่าขั้นตอนน้อยนะครับเราแค่เปิดฝาแล้วก็บีบเจลกำจัดสนิม KERNIK ตัวนี้นะครับลงไปที่ชิ้นงานได้เลย นะครับแล้วก็บีบเข้าไปให้ทั่วๆสำหรับเนื้อเจลเนี่ยก็จะเป็นเจลใสๆยึดเกาะสนิมไม่ฟุ้งกระจาย เวลาเราบีบเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่หกเลอะเทอะง่ายแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างตรงจุดประหยัดทั้งปริมาณและก็เวลาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการบีบใส่ให้ครบทั้งหมดเท่าที่ผมเตรียมมานะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำการเช็ดออกทีเดียวเลยแล้วกันบางตัวสนิมก็จะกินเยอะหน่อยนะครับอย่างเช่นสิ่วเนี่ยจะเห็นได้ว่าสนิมขึ้นแบบเต็มเลยแล้วก็มีความหนาค่อนข้างจะมากด้วย มาดูชิ้นงานกันนะครับหลังจากที่ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีหลังจากที่เราใส่เจลกำจัดสนิมตัวนี้เข้าไปนะครับก็จะออกมาประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำการเช็ดนะครับ ก็ใช้ผ้านะครับในการเช็ดแล้วก็ขัดขัดออกได้เลยนะ สำหรับสนิมที่มันกินไม่ลึกนะครับหรือว่าเป็นสนิมแค่บางๆเราสามารถใช้ผ้าเช็ดเอาได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าสนิมหายไปเกือบหมดเลยนะอาจจะมีบางจุดที่มันกินลึกหน่อยนะครับ เทียบกับอีกด้านหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำการขัดนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งครับผมก็คือเป็นตัวถัดมาเนาะ เดี๋ยวผมจะลองขัดให้ดูนะครับว่าเป็นไงบ้างเนาะ อ่ะมาดูตัวนี้กันบ้างนะครับหลังจากที่ทำการขัดเป็นที่เรียบร้อยจะเห็นได้ว่ามันกำจัดสนิมออกได้ง่ายมากเลยนะครับ เทียบกับอีกฝั่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำการขัดใดๆทั้งสิ้นนะ อ่ะมาดูชิ้นนี้กันบ้าง ชิ้นนี้นี่ต้องบอกว่าสนิมกินไปค่อนข้างเยอะมากเมื่อกี้นะครับ ตอนที่ก่อนจะใส่เจลกำจัดสนิมตัวนี้เข้าไป เดี๋ยวลองดูนะครับว่าผลงานจะออกมายังไงบ้างสำหรับตัวนี้ นี่ครับกำจัดออกไปได้เยอะมากนะ เมื่อกี้นี่จะแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยทีเดียวเอามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ครับ อันนี้คือสนิมเกาะค่อนข้างเยอะเลยนะ เอามาใส่หัวสว่านแท่นตัวนี้กันบ้างนะ ตัวนี้ก็ถือว่าสนิมกินเยอะอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปให้มันทั่วๆนะครับ ก็อาจจะใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบดูอีกครึ่งหนึ่งนะว่า มันออกมายังไงบ้างเนาะ เราแค่บีบใส่เฉยๆยังไม่ได้เช็ดนะครับ มันก็แทบจะหลุดออกมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวทำการเช็ดเข้าไปนะ เช็ดเช็ดขัดขัดเข้าไปหน่อยนะ จะเห็นได้ว่ามันจะมีในส่วนของสนิมที่เหลืออยู่นะ ซึ่งในส่วนนี้คือมันกินลึกเข้าไปในชิ้นงานนะครับ เราอาจจะใช้เป็นพวกแปรงนะครับในการช่วยขัดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เห็นไหม นะครับ เทียบกับอีกฝั่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำการขัดใดๆทั้งสิ้น ก็ถือว่าออกไปประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ก็จะมีในส่วนที่มันกินลึกเท่านั้นนะ จะเห็นความแตกต่างชัดเจนมากนะครับ ไอตัวที่ใส่กับไม่ได้ใส่นะครับ เพราะตัวนี้สนิมกินเยอะนะ ดังนั้นแล้วนะครับ เวลาเครื่องไม้เครื่องมือเป็นสนิมเราต้องรีบจัดการมันออกนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะกินแบบลึกเข้าไปในชิ้นงานแบบนี้นะ สำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะจัดการออกให้หมดก็ใช้เป็นแปรงนะครับในการขัดขัดก็จะช่วยได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจลกำจัดสนิมจาก KERNIK โดยส่วนตัวแล้วผมว่ามันใช้งานได้ดีเลยนะครับ ขั้นตอนในการใช้งานเนี่ยง่ายมาก แค่บีบใส่กับเครื่องมือที่เราต้องการจะกำจัดสนิมแล้วก็เช็ดออกนะครับ และที่สำคัญนะมีความปลอดภัยปราศจากสารก่อมะเร็งไม่ระคายเคืองผิวหนังด้วย ท่านไหนที่สนใจอยากได้ไปใช้งานนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในแฟนเพจของ KERNIK หรือร้านค้าใน Shopee ได้นะครับ ใน TikTok ใน Lazada ก็มีเช่นกัน เราแค่พิมพ์ค้นหาโดยคำว่า KERNIK ก็ได้แล้วนะครับแล้วผมเองเนี่ยก็จะเอาลิงก์ต่างๆเหล่านี้นะครับไปใส่ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description ด้วย ท่านไหนที่สนใจอยากได้ไปใช้งานก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อจากลิงก์นั้นๆได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้น่าจะจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ